ไทย
สวัสดีครับ ผมเอิร์ธครับ
เออ
กล้องไหนครับ
นี่
<laughs> ครับผม
ต่อครับปึ๊บ Hello ลิ้นเป็นไรลิ้นเป็นอะไร
ฮัลโหล
I'm Mix
อ่ะต่อไปพี่คนกลางเฟิร์สข้าวตังครับเชิญเลย
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สครับ
นี่นุ่มๆหล่อๆยิ้มยิ้มไป อันนี้เท่าแนะนำตัวนานขนาดนี้ผมว่าก็เดี๋ยวก็จบไลฟ์แล้วนะ เพราะช้ามากต่อต่อต่อ
สวัสดีครับข้าวตังครับ
โอเค ต่อไปน้องเล็กน้องเล็กนะครับเพิ่งคลอดมาบัดมาอ่าเชิญครับเจมีไนน์โฟร์ท
เพิ่งคลอดเลย
ครับ สวัสดีครับ ผมเจมีไนน์ครับ
สวัสดีครับ ผมโฟร์ทณัฐวรรธน์ครับผม
เอ๊ นะฮะซึ่งมันก็จะมีซีนที่โอดพูดถึงกันเยอะนะซีนขบหูในตำนาน
ครับ
จริงๆขบหูอะพี่ออฟบีฟนะ อยากให้มีซีนขบหู
อื
เพราะอะไร
ม
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
คือพี่ออฟอะอยากให้มันมีซีนนี้ แต่ว่าที่เหลือ เดี๋ยวเขาบอกแล้วแล้วซีนเขาเรียกว่าอะไรนะซีนฮะ love scene เออ love
อ่า
เฮ้ยลุ้นจังเลยกูเนี่ย
เออ
love scene ที่เหลือเขาให้เราเล่นเอง
น้องเล็กเป็นยังไงบ้างดูในจาก
ครับ
trailer ชอบชอบซีนไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ขบหู
ถ้าชอบ
จะมีไหนบ้าง
ครับ
ใช่ครับ
อะไรนะ
ขบหูเท่านั้นครับ
ผม
ขบหูเท่านั้น
ขอบคุณเท่านั้น
คือไม่ได้สนใจของคู่เราแล้วชอบของคู่นี้เหรอ
ไอ้ของของคู่ผม
ใช่กรี๊ดเลยครับ ผมได้ดูครั้งแรกผมกรี๊ดลั่นห้องพี่ออฟเลยครับเพราะว่า
เหรอ
ยินแล้วเหรอ
หรอ
แอบไปดูแอบไปดูก่อนแอบไปดูกับพี่ออฟก่อนอะไรกรี๊ดแบบโหแบบ
อ่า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 
ผมนี่ลองกรี๊ดเลย
ใช่ใช่แต่แต่อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือเพลงครับ เพลง The Moon Represent My Heart อะไรเงี้ย
อืม
ที่เราร้องกันหกคนเลยอะไรเงี้ยชอบชอบมาก
เออ คือมันเป็นเพลงอมตะเหมือนกันนะที่ที่หมายถึงว่าเราเอามาทำใหม่ใช่ไหม
อมตะ
ใช่ครับ
อืมใช่
นะครับพี่เจมีไนน์ล่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ชอบจัง
ทำไมอ่ะแววๆมาพี่เจมีไนน์เจพี่เจ
ชอบ ชอบชอบชอบจริตพี่เร็วครับ
เออ
ในส่วนของผมก็
ชอบซีนไหน
ผมส่วนตัวผมชอบซีนที่ผมเจอกับเอ่อลีหมิงครั้งแรกครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นซีนเปิดตัวของผมด้วย แล้วก็ มันเหมือนว่า ด้วยความที่ตัวละครฮาร์ทเนี่ยเอ่อเขามีอุปสรรคด้านการได้ยิน
ครับ
ครับ ก็ ค่อนข้างที่จะเล่นออกมายากครับ แล้วนั่นคือซีนที่ผมเรียกว่าอะไรเปิดตัวฮาร์ทเลยก็ต้องคือต้องทำให้ได้ดีแล้วออก
ครับ ต้องใช้ภาษามือต้องอะไรด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ก็ออกมาได้โอเคก็ดีครับ
เยี่ยมเลยคือของเราคู่เรามันเกี่ยวข้องยังไงแล้วมันมันลิงก์กับตัวละครยังไง
โอเค ก็คือเรื่องเกิดจากอ่าร้านข้าวมันไก่ของลุงจิม
เกิด
คือ
คือ
จากความ
คุณ
ใช่ครับ
เหงา
ชื่ออะไรนะ
ลุงจิม
ลุงจิมคุณเป็นลุงแล้วเหรอ
ใช่อายุ อายุเกือบสี่สิบ
เออยากไหมยากไหมเล่นเป็นคนอายุแบบ
ก็ถามว่ายากไหมคือ โดยส่วนตัวแล้วว่าผม ไม่รู้ว่าคนอื่นบอกว่าผมค่อนข้างที่จะมีอายุ
หมายถึงว่าดูโต
เออดูโต
กว่าอายุ
เวลาการใช้ชีวิตเหมือนเหมือนมีคนมีอายุอะใช่ปะเหมือนมีใครบอกผมอะ
เออ
สักสักคนหนึ่งนี่แหละ
ครับ
ผมรู้สึกว่าเออมัน ตรงไหนผมก็เลย remind กลับไปหาตัวเองว่าแบบ มีตรงไหนบ้างที่ มีความคิดหรือว่ากายภาพที่เป็นคนดูมีอายุแล้วก็เอาตรงนั้นมาเอามาใช้
อืม
แล้วพอร้านลุงจิมมันอยู่ในมันอยู่ในอ่าแถบต่างจังหวัดของกรุงเทพชนบทใช่ไหมก็
ครับ
ทุกคนก็ รู้จักลุงจิมกันหมด
อืมก็คือเป็นร้านข้าวมันไก่ดังเลยล่ะร้านเออร้าน
แล้วก็มีคืนนึงเหวินเข้ามากินข้าวมันไก่
เป็นลูกค้า
เป็นลูกค้าแล้วก็มี one night stand ขึ้นมา
เริ่มมันเริ่มจาก one night stand ใช่
ไม่แล้ว เพราะอะไรถึงเกิด มีอารมณ์กันจากการกินข้าวข้าวมันไก่
มีอารมณ์
เอางี้ เอ้ยมันเพราะไม่รู้เอาเป็นว่าผมเนี่ย
คือยังไงกินไก่แล้วแบบ
กิน
มันมา
ไก่มันมา
ซดน้ำจิ้มมัน
ไม่ไม่
เฮ้ยมัน
เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ เวลาเราเราไปปาร์ตี้
อ่า
หลังจากเราไปปาร์ตี้เราก็จะไปกินเอ่อข้าวมันไก่
อ๋อ
แล้วไม่เราหลังจากที่เราไปปาร์ตี้แล้วพอหลังจากที่อันนี้ไม่รู้นะ ไปอ่านมา
ครับครับครับ
เราเวลาปาร์ตี้มาอย่างเงี้ยก็จะไปกิน พูดเยอะแล้วเราล่ะ แล้วก็หลังจากที่เราไปปาร์ตี้เราก็จะหิวใช่ปะพอเราหิวก็ต้องไปหาร้านข้าวกิน แล้วทีเนี้ย
ที่มันปิดดึกมันก็ต้องเป็น
ใช่ก็แล้วแบบร้านลุงจิมอ่ะเปิดกลางคืนข้าวมันไก่เที่ยงคืนอย่างเงี้ยลุงจิมอ่ะคือสเปคของเรา
ร้าน
อันเนี้ยคือสเปคของเรา
ชอบอะ
แล้วของเรา
ชอบอะ
แล้วพอ
ความยุ่งเหยิงของการ one night stand ครั้งนี้คืออ่ะมันสานต่อไหมหรือเขามีแฟนอยู่แล้วไหมหรือยังไง
อุ้ยมันพูดไม่ได้ไง
โอ้ย
แต่ผมมาอยากจะสานต่อกับคนนี้
อ่ะ
แต่ไม่รู้ว่าผมเนี่ยสิ้นสุดกับคนนู้นหรือยัง
โอ้ยพูด
แต่ผมก็ไม่รู้นะผมขอให้ไปดูในซีรีส์ละกัน
แล้ว
อ่ะแต่เราก็จะเห็นจากตัว trailer คร่าวๆแล้วล่ะว่าเฮ้ยคุณจะต้องมีปะทะอารมณ์กับเฟิร์สถูกไหมใช่ไหมแล้วข้าวตังข้าวตังก็จะมีกับเอิร์ธด้วยป่ะหรือยังไง
คือเราอ่ะแอบชอบลุงจิมครับเราชอบลุงจิมแล้วเราเราคิดว่าแบบการ
อ่า แต่ไม่ได้เป็นแฟนกัน
ใช่ไม่ได้เป็นแฟนกัน เราชอบเขาแล้วเราคิดว่าเขาอ่ะเป็นคนที่แบบสามารถให้ความรักที่ดีกับเราได้
อืม
อ่าใช่ครับเราก็เลยแบบชอบเขา
แต่ผมว่าเสน่ห์ของเรื่องนี้คือตัวละครของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันมีเสน่ห์ของตัวเองคือมีที่มาที่ไปแล้วก็ แล้วก็ไอตัวละครชีวิตคนกลางคืนเนี่ยเขาเป็นยังไงเนี่ยก็คือทุกคนคือใช้ชีวิตตอนกลางคืนหมดเลย
อืม ครับผม
ก็รู้สึกว่า เนื้อเรื่องที่เห็นได้ชัดก็คือ เอ่อคนในกลุ่มเนี้ยฮะในนักแสดงของทุกคนเป็นคนละ gen กันหมดเลยของของลุงจิมเองก็อายุเกือบจะสี่สิบแล้ว
สี่สิบในเรื่อง
ก็จะสามสิบคนนี้ก็ยังเด็กอยู่
อืม
พอมาเจอกันก็มัน ด้วยความคนละ gen มันคุยคนละ topic กัน
อืม
พอมันคุยคนละ topic กันก็จะเกิดการแบบ คนนู้นต้องการอย่างนี้คนนี้ต้องการอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ความคิดเห็นมันต่างกันมันเป็น
ใช่
gap generation
ก็จะเออจะเห็นเรื่องความสัมพันธ์ในวัยวัยต่างๆด้วย
ใช่ครับ
ผมว่าเรื่องความยากเดี๋ยวเราคุยกับเจมีไนน์ก่อนเลยละกันนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือต้องมีปัญหาเรื่องการได้ยิน
ครับ
ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นการแสดงเรื่องนี้ก็คือไม่ต้องท่องบท ไม่ต้องท่องบทเป็นภาษา
ไม่ต้องท่องบท
ถูกไหมฮะ
ก็ต้องท่องด้วยครับ ให้มันให้มันแบบ get ว่าเออเรากำลังหมายความว่าอะไรอยู่
ครับ
แต่ว่าก็ท่องไปแล้วก็ต้องไปเรียนภาษามือหน้ากองครับ มีทั้งเอ่อ challenge เรื่องบทด้วย แล้วก็เรื่องตัวดราม่าอีกก็แล้วด้วยด้วยความที่เป็นเรื่องแรกด้วยครับ
ครับ
ก็มาลุมลุมเล้ามาหมดทุกอย่างเลย <laughs> challenge หมดทุกอย่าง
เรื่องแรกหมายถึงอันนี้ถ่ายก่อนแฟน
อันนี้ถ่ายก่อนแฟนผม
อ๋อถ่ายก่อนแฟนผม แต่ว่าพอมันมีเป็น Midnight Scene มันมันหลายเรื่องกว่าจะได้ on
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าก็โอ้ท้าทายมาก
ใช่ท้าทาย
มีเสน่ห์ผมว่าตัวลีหมิงเขามีความคิดเป็นของตัวเองครับ เขาเป็นวัยรุ่นที่แบบอยากทำอะไรด้วยตัวเองครับ เวลาลุงจิมบอกอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยฟังอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมว่าก็ยากอยู่แต่ว่าผมชอบครับ ได้ท้าทายความสามารถดีใช่
เออแต่คือลุงจิมเราเราความสัมพันธ์กับลุงจิมเป็นยังไงนะครับ
เป็นหลาน
กับลุง
เป็นหลานกับลุง
ใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นหลาน
เป็นหลานเป็นอากับหลาน
เป็นอากับหลาน
ลุงจิมเป็นน้องของแม่ครับ
อ่า
แต่ว่าจะเรียกลุงจิมเพราะว่าอ่าคนที่มาร้านจะเรียกติดปากว่าลุงจิมลีมิงก็เลยเรียกตามครับว่าลุงจิม
ในเรื่องนี้ <coughs> ตีกันไหมตอนถ่าย
มีกันบ้างเวลาแบบไม่เข้าใจกันเวลาอยู่ด้วยกันกันนานๆ
มันก็ต้องมี
เออมันด้วยความสนิทกันแล้วพอไอ้ความสนิทกันนี่แหละมันทำให้รู้สึกว่าบางบางเรื่องอาจจะเกรงใจกันน้อยลงอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเราเรากลับมาคุยกันในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ยังคุยกันได้อยู่ แต่ในเรื่องของส่วนตัวก็พักไว้ก่อน
เออ
เอาไว้ให้ถ่ายเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน
อ๋อ
ผมว่าแต่ละคนมันมีความเห็นของของตัวเองอะใช่ปะพอมันแบบว่า พอมันแบบว่ามันไม่มันไม่ sync กันอะมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอะเออมันก็ต้องจับเข่าคุยกันเพราะสุดท้ายเราก็คือคนที่ทำงานด้วยกัน
เออใช่ไหม
ใช่
ไปจับกันที่ไหนนะตอนนั้นที่เขาไปเออไปเอาจับเข่ากันที่เขา
เขาใหญ่
แต่ตอนนี้ happy ปลดล็อก
happy
ห้าปี
happy ผู้จัดการร้องไห้
ผู้จัดการร้องไห้เลย
ปิดห้องคุยน้ำตาไหล
เออ
ร้องไห้
คุณต้องต้องร้องไห้
ใช่ขอแก้ข่าวเลยดูพี่ส้มคือผู้จัดการของผมใช่ไหมฮะเขาแบบต้องคุยแล้วแหละ
เออ
อ่า
เขาเหมือนร้องไห้เลย
เออ ดีดีแต่ว่าหลายคน happy
เออ
ตอนนี้ก็คือสบายใจ
สบายละ
ก็ลีมิงก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง Moonlight Chicken ด้วยนะครับ ก็อ่าแตกต่างจากซีรีส์เรื่องของพวกเราแน่นอน แฟนผมเป็นนักเรียนก็อ่าอย่างเรื่องที่แล้วเนี่ยตินจีบกันใช่ไหมครับ ตามจีบกันอ่าเรื่องเนี้ยลีมิงจะเป็นคนตามจีบฮาร์ดบ้าง